สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริขวัญ สอนทรัพย์ดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมาลาสวรรค์พิทยา วันนี้จะนำเสนอเรื่องประเภทเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีสากลมีทั้งหมด 5 ประเภท 1. เครื่องสาย 2. เครื่องลมไม้ 3. เครื่องลมทองเหลือง 4. เครื่องลิ่มนิ้ว 5. เครื่องกระทบ ประเภทเครื่องสาย เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสายนี้ หมายถึง เครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการสั่นสะเทือนของสายลวด เชือก เอ็น หรือไนลอน เช่น กีตาร์ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้นี้ แม้ตัวของเครื่องดนตรีอาจทำมาจากวัสดุต่างๆ แต่ส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดเสียงคือลิ้น ซึ่งทำมาจากไม้ จึงได้ชื่อว่าเครื่องเป่าลมไม้นั่นเอง เช่น ฟลุต เครื่องลมทองเหลือง เครื่องดนตรีประเภทนี้มักทำโดยโลหะผสมหรือโลหะทองเหลือง เสียงของเครื่องดนตรีประเภทนี้เกิดจากการเป่าผ่านท่อโลหะ ความสั้นยาวของโลหะทำให้ระดับเสียงเปลี่ยนไป เช่น ทรัมเป็ต เครื่องกระทบ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบ ได้แก่ เครื่องดนตรีที่เกิดเสียงจากการตี การสั่น การเขย่า การเคาะ หรือการขูด การตีอาจจะใช้ไม้ตี หรืออาจจะใช้สิ่งหนึ่งกระทบเข้ากับอีกสิ่งหนึ่งเพื่อทำให้เกิดเสียง เช่น ระฆังลาว เครื่องลิ่มนิ้ว ลักษณะเด่นของเครื่องดนตรีที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือมีลิ่มนิ้วสำหรับกดเพื่อปรับเปลี่ยนระดับเสียงดนตรี ลิ่มนิ้วสำหรับกดเรียกว่าคีย์ เช่น เปียโน เป็นต้น ขอบคุณค่ะ